ค่ะวันนี้เรามาทำข้าวต้มนะคะข้าวต้มไก่สับนะคะ นี่นะคะ อันนี้เนื้อไก่นะคะที่เราสับเอาไว้นะคะ แล้วก็นี่มีข้าวนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ ใบต้องโอนะคะ พริกป่นนะคะ นี่กระเทียมเจียวด้วยพริกไทยนะคะ อันนี้เรามาใส่ข้าวเลยนะจ๊ะ ตักข้าวใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงเรา ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมพริกไทยนะคะลูก ลูกผักชีเราตำลงไปนะคะแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ นี่นะคะ เราใส่ลงไปนะคะเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวเขานะคะอันนี้เราก็จะมา ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยเนื้อไก่นี่เราสับแล้วสุกแล้วนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปให้เรียบร้อยเลยจ้ะ แล้วก็คนนะคะ นี่ ไก่มันจะเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็ขยายนะคะนี่ค่ะ ขยายไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ข้าวน้อยก็เติมข้าวไปอีกนะคะ เติมข้าวไปค่ะ ค่ะ เราก็ปิดฝาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เขาเดือดนะคะ เคี่ยวเขาเดือดแล้วค่อยมาเปิดฝาใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราเคี่ยวเราใส่ใบต้องโอบใหญ่ๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ นี่นะคะพอแล้วนะคะ เคี่ยวอีกนิดนึงเลยจ้ะ ค่ะ ข้าวต้มไก่สับนะคะข้าวต้มไก่สับ ใส่กระเทียมไปหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เคี่ยวเขาเลย ให้เขาเดือดเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ เราทำแบบว่าธรรมดานะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใส่เครื่องอะไรเยอะนะคะ นี่ข้าวเราจะไม่ให้เละมากนะคะ เพราะว่านี่เป็นข้าวหอมมะลิจ้ะ เราจะนี่พอแล้วนะคะ เราจะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ที่เราเห็นเห็นนะคะ ถ้วยนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นไก่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ข้าวต้มนะคะ ปรุงเครื่องรสเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรมาก กินแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ให้มีความร้อนนะคะ ข้าวต้มไก่สับจ้า อกไก่นะคะ เราใช้อกไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักด้วยนะคะ เป็นวิตามิน นี่เป็นแบบนี้ราคาของเรา แล้วก็เติมด้วยนะคะ กระเทียมเจียวกับพริกไทย นะคะ ให้มีใบไว้บ้างนะคะ มันจะ มันจะช่วยให้ ดีนะคะ เพราะใบมีวิตามินนะคะ เปลือกเขานะคะ แล้วก็โรยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือ ข้าวต้มไก่สับนะคะ ตั้งหม้อนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ